คืนหนึ่งที่ริมฝั่งโขง ในหมู่บ้านเงียบสงบแห่งหนึ่งของลาว มีเรื่องเล่าที่ชาวบ้านไม่มีวันลืม ว่ากันว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน มีสาวลาวคนหนึ่งชื่อคำแพง สวยนัก สวยจนชายทั้งหมู่บ้านหมายปอง แต่โชคร้าย เธอถูกพ่อแม่คลุมถุงชนให้แต่งกับชายแก่คนหนึ่งที่เธอไม่ได้รัก คำแพงเสียใจจนหนีออกจากบ้าน แล้วไม่เคยมีใครเห็นเธออีกเลย จนกระทั่ง มีชาวประมงคนหนึ่งเล่าว่า เขาเห็นหญิงสาวชุดขาวเดินเลียบแม่น้ำในคืนเดือนมืด เธอยืนมองออกไปกลางน้ำ ร้องไห้ แล้วจมหายไปต่อหน้าต่อตา ตั้งแต่นั้นทุกคืนวันพระใหญ่ จะมีเสียงผู้หญิงร้องไห้แว่วๆ มาจากแม่น้ำ และถ้าใครขับเรือผ่านตอนตีสาม เขาจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ข้างหูว่า ‘อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว’ บางคนถึงกับตกเรือลงน้ำอย่างไม่มีสาเหตุ และนั่นคือเหตุผลที่ใครๆ ก็ไม่กล้าผ่านริมโขงยามดึกอีกเลย"